ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม
วันนี้มีคนซื้อกับข้าวตอนเย็นรอจ้า น่ารักมาก Lovely man. Tack snälla. ซี่โครงย่างค่ะ กระดูกหมูอ่อนแหละ บาร์บีคิวนะคะ แบบสไตล์ฝรั่งค่ะ อุ่นกับข้าว แล้วเดี๋ยวกินได้เลยจ้า วันนี้เลิกงานมาแล้วมีแบบนี้ก็ชื่นใจเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ วันนี้เป็นเย็นวันอาทิตย์ค่ะ วันกลับมาถึงบ้านแล้ว แล้วก็วันจันทร์ต้องไปทำงานต่ออีก 1 วันนะคะ แล้วก็จะได้หยุด 2 วันค่ะ วันนี้นะคะ คุณสามีซื้อซี่โครงหมูย่างบาร์บีคิวมารอกับน้ำพริกกะปิและผักของเราเมื่อวาน กินข้าวกันจ้า พี่น้องจะดูคลิปกันอยู่ตอนเที่ยงนะคะ วันก็ชวนกินให้หิวให้หิวตามเลย ได้ผักสดของเรามานะคะ วันนี้คุณสามีกำลังทำกับข้าวของเขาเองค่ะ ต้มไข่กินกับขนมปังนะคะ ส่วนของเราหนักเลย เขาบอกว่าซื้อหมูอบไว้ให้ค่ะ ส่วนเขากินไปแล้วนะคะ วันจะรีบกินค่ะ หมูจะ 2 ทุ่มแล้วค่ะ เสาร์อาทิตย์จะเลิกงานช้านิดนึงนะคะ ขออนุญาตใช้มือ พรุ่งนี้วันจันทร์วันไปกับคุณสามีค่ะ ไปด้วยกัน เขาไปทำงานนะคะ เดี๋ยววันพาไปเที่ยว ดูบรรยากาศเมืองชี เมืองที่สามีทำงานค่ะ แล้ววันก็จะนั่งรถไฟจากชีเข้าออสโลนะคะ สะเดาฝรั่งหนึ่งแพ็คยังกินได้หลายวันค่ะ เป็นยาระบายนะคะ สำหรับสาวๆที่อยู่เมืองนอกอยากหัดกิน เป็นยาระบายอย่างหนักเลยนะคะ กินเยอะเป็นยาระบายสุดๆ กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ กว่าจะได้นอนก็ประมาณอีกชั่วโมงครึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ 2 ทุ่มค่ะ น่าจะได้นอนสักประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะคะ วันจะต้องตัดคลิปสำหรับออกอากาศในวันพรุ่งนี้ วันก็ฝากทุกคนนะคะ ให้กำลังใจวันด้วยนะคะ ก็คือการทำช่อง YouTube เพื่อเปิดสร้างรายได้ เราจำเป็นต้องมีการอัปเดต แล้วก็จำเป็นต้องมีคลิปทุกวันค่ะ วันก็จะพยายามหาเรื่องมาเล่าให้พี่ๆน้องๆทุกคนฟัง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตอบคำถามนะคะ พี่ๆน้องๆที่มีคอมเมนต์ถามมาเรื่อยๆ หลายๆเรื่อง วันก็ไม่สามารถเล่าทีเดียวได้ วันก็จะเล่าไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้มีหลายๆคนค่ะ ก็เป็นห่วงวันเนาะ บอกว่าอย่ากินข้าวดึก กินข้าวเนาะแล้วนอนเดี๋ยวเป็นกรดไหลย้อน คือมันทำได้ดีกว่านี้ไม่ได้ค่ะ <laughs> เพราะว่ากว่าวันจะมาถึงบ้าน วันเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะคะ พักเที่ยงตอนเที่ยงครึ่งค่ะ แล้วก็กว่าจะได้กินข้าว 8 โมงมัน เอ้ย 2 ทุ่มค่ะ มันหิวมากๆ พี่ๆน้องๆ วันรู้ค่ะว่ามันจะทำให้เป็นกรดไหลย้อนอะไรก็ตาม แต่ว่าวันก็กินไม่เยอะขนาดนั้น แบบไม่ได้แน่นท้องมากนะคะ ปกติแล้วมันก็จะมีพวกตำขนมจีน ยำวุ้นเส้นอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ตอนนี้คือของมันยังไม่พร้อมเนาะ วันก็เลยกินข้าวไปก่อนค่ะ ก็ขอบคุณที่ห่วงใยนะคะ หลังจากกินข้าวเสร็จเนี่ย ยังไม่ได้เก็บโต๊ะเลยค่ะ เดี๋ยวเก็บโต๊ะ เดี๋ยวล้างจาน เดี๋ยวอาบน้ำ เดี๋ยวทำกับข้าว แล้วก็เดี๋ยวตัดคลิป อีกสักชั่วโมงครึ่งค่ะ วันคิดว่าไม่น่าจะทันเป็นกรดไหลย้อนนะคะ มันก็อยู่ที่ว่าเราสะดวกแบบไหน แล้วเราทำอะไรได้มากแค่ไหน อย่าลืมนะคะ ว่าวันเดินทางจากที่ทำงานมาถึงที่บ้านใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ บางวันก็ 3 ชั่วโมงนะคะ ก็คือเลิกงาน 5 โมงครึ่งถึงบ้าน 2 ทุ่มค่ะวันนี้ ใช้เวลาไป 2 ชั่วโมงครึ่ง ส่วนกับข้าววันพรุ่งนี้นะคะ วันจะทำลาบค่ะ เมื่อกี้วันใส่น้ำไปเหมือนจะเยอะด้วยนะคะ เมนูนี้เพื่อนๆขอค่ะ วันลาบใส่เครื่องทอดที่วันเอาเครื่องทอดมานะคะ นี่เหมือนน้ำจะเยอะด้วยค่ะวันนี้ แต่ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวชิมก่อน วันปรุงรสแค่เกลือนะคะ นอกนั้นเดี๋ยวไปปรุงที่ทำงานค่ะ ไม่พอ ไม่พอ เกลือเค็มไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปบีบมะนาวใส่เครื่องปรุงอย่างอื่น ใส่เกลือดำค่ะพี่ๆน้องๆ เพิ่มไปอีกนิดนึงค่ะ มันต้องจัดไปก่อน ทำรสจัดๆไปก่อน หมูสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนที่วันจะลาบวันก็จะอุ่นในไมโครเวฟอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้แล้วค่ะ ขอชิมอีกรอบหนึ่งอร่อยมากเลยนะ หมูบดมันจะเป็นแบบเนื้อรวมๆนะคะ แซ่บๆอยู่ ปิดไฟหมูไปแล้วนะคะ ทีนี้วันก็จะมาเตรียมเครื่องลาบค่ะ วันเมื่อวานที่เราแวะซื้อของนะคะ ก็ได้เนี่ยค่ะ สะระแหน่ วันจะบอกเพื่อนว่านี่มันคือสลัดหมูสับ <laughs> บอกลาบก็ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรคะ มินเนี่ย สลัด วันก็บอกว่าสลับหมูสับ สลับหมูสับเธอ เพื่อนๆชอบค่ะ แต่ว่าวันจะทำแบบไม่เผ็ดนะคะ เตรียมเครื่องสดไปใส่ค่ะ วันก็จะใส่ถุงรวมกันเลยค่ะ เพราะว่าวันต้องห่อของไปหลายอย่างนะคะ ถ้าเป็นเมนูนี้นะคะ แล้วก็ผักชีจ้า วันเอามาล้างแล้วก็ใส่ถุงเอาไว้นะคะ มันจะได้ไม่เหี่ยว นานๆวันถึงจะได้ลาบให้กิน คือต้องรอว่าเมื่อไหร่เราจะมีเครื่องสดแบบนี้นะคะ จริงๆแล้ววันก็มีผักชีสะระแหน่ที่อยู่ในช่องฟรีซค่ะ แต่ว่าพอเอามาลาบแล้วมันก็ไม่สวยนะคะ เนี่ย อย่างนี้มันจะสวยสดกว่า นี่นะคะ เครื่องลาบค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันจะใส่พริกป่น เอ้ย พริกสดด้วยค่ะ พริกสดนี่ตัวเองกินเองนะคะ ต้องหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆค่ะ ให้เพื่อนเขาเขี่ยออกได้นะคะ เขาก็จะเขี่ยใส่จานวันค่ะ พี่น้องจ๋า นะคะ ตัดให้หั่นแบบชิ้นใหญ่ๆค่ะ ให้เขาเขี่ยได้ แล้วก็มะนาวนะคะ ลูกเขียวไม่มีเลยค่ะ วันลืมสั่งคุณสามีซื้อนะคะ ก็เอาลูกเหลืองไปก่อนนะคะ วันจะหั่นรวมๆไปแบบนี้ค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า สะดวกกับเราด้วยนะคะ นี่คือชุดผักสดค่ะ ผักสดเสร็จแล้ววันก็จะมีชุดที่เป็นของทอดนะคะ ก็จะใส่หอมทอดกับกระเทียมทอดค่ะ เอาหาไม่เจอ หาไม่เจอ นี่หอมทอดนะคะ หากระเทียมทอดไม่เจอค่ะ ใส่เยอะๆนะคะ ของทอด ใครไม่เคยลาบสูตรนี้ลองดูนะคะ อ้อ วันลืมหอมสดด้วยค่ะ ลาบสูตรนี้อร่อยนะคะ เหมือนเครื่องเผาบ้านเราค่ะ แต่ว่าอยู่เมืองนอกมันเผาไม่ได้เนาะ เราก็ใส่เครื่องทอด เนี่ยคือที่หอมทอดที่แม่ทอดให้นะคะ พี่ๆน้องๆ สวยแล้วก็หวานกรอบ เก็บได้เป็นปีเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ วันลืมหอมสดค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ ผูกปากถุงไปแล้วค่ะ ข้าวคั่วอยู่ที่ทำงานมีนะคะ แล้วก็หมูน่าจะใส่กล่องเล็กได้นะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปผสมที่ทำงานค่ะ เดี๋ยววันจะเอาหอมแดงไปทั้งลูกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปหั่นที่นู่นค่ะ เพราะว่ามันผูกปากถุงไปแล้วจ้า นี่อาหารเย็นก็เสร็จแล้วค่ะ <laughs> ไม่ใช่อาหารเย็นสิ กับข้าว กับข้าว <coughs> มื้อเที่ยงพรุ่งนี้นะคะ นี่ค่ะ ชุดลาบหนึ่งชุด ทีนี้วันก็จะมาตอบคำถามเพิ่มเติมนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ ก็คือพอหลายๆคนเห็นว่าเหมือนกับว่าวันมีชีวิตที่ดีมากเลย ดีกว่าอยู่เมืองไทยเยอะประมาณนั้นนะคะ วันจะพูดให้ฟังนะคะ อันนี้คือมุมมองความคิด ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ พี่ๆน้องๆ อยู่ที่ไหน เราจะมีสุขใจแค่ไหน มันอยู่ที่ว่าเราปรับตัวได้ไหม เหมือนคลิปที่วันเคยทำให้ดูแล้วนะคะ ถ้าเรามากับทิฐิ ตัววันเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีทิฐินะคะ ด้วยความที่เราจบปริญญาตรีมา จะบอกว่ามันก็ไม่ได้สูงนะคะ เพราะว่าคนที่เขาจบปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอก มาใช้ชีวิตในสวีเดนและนอร์เวย์เยอะมากเลยค่ะ เราเป็นครูมา แล้วเรามาทำงานแม่บ้านโรงแรม แบบอาชีพแบบนี้นะคะ ทำงานสูงกว่าเป็นครู เป็นนักบัญชี เป็นทนายความ เป็นทำงานธนาคาร ทำงานพยาบาล ก็มาเป็นแม่บ้านโรงแรมเยอะแยะค่ะ มันอยู่ที่ว่าเราจะปรับตัวเองได้แค่ไหน ทำไมหลายๆคนเรียนสูงแล้วถึงมาทำงานแม่บ้านโรงแรม เราอย่ามองแค่ผู้หญิงไทยมาทำงานเป็นแม่บ้านโรงแรมนะคะ อย่าลืมว่าเพื่อนวันนะคะ ฟิลิปปินส์ภาษาอังกฤษดีกว่าเรามาก วันอยากจะพูดด้วยว่า skill พื้นฐานภาษาและการศึกษา ขอโทษนะคะ ถ้าวันจะพูดว่าคนฟิลิปปินส์น่ะสูงกว่าคนไทยด้วยนะคะ ด้วยความที่เขาเรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษมา พอเขามาอยู่เมืองนอกเขาก็เหมือนกับว่าเขาสูงขึ้นกว่าเราระดับหนึ่งน่ะ วันพูดถึงผู้หญิงไทยทั่วๆไปนะคะ พูดถึงตัววันเองด้วย ขนาดจบปริญญาตรีวันก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเทียบกับคนฟิลิปปินส์น่ะ สู้เขาไม่ได้ค่ะ แล้วก็คนรัสเซีย คนโปแลนด์ คนลิทัวเนีย คนโปรตุเกสนะคะ คนแคนาดา ก็ยังมาทำงานเป็นแม่บ้านโรงแรมค่ะ นี่คือในบรรดาเพื่อนของวันนะคะ ก็ยังมาทำงานเป็นแม่บ้านโรงแรม แล้วทำไมเขาถึงไม่ทำงานอย่างอื่น เหมือนที่วันเล่าให้ฟังค่ะ งานแม่บ้านโรงแรมมันเป็นงานอิสระนะคะ คือเรารับงานแค่ตอนเช้า แล้วหลังจากนั้นเราสามารถบริหารจัดการตัวเองได้ คือเราได้แค่จำนวนห้องที่มา แล้วนอกนั้นเราวางแผนเองได้ว่าเราจะทำห้องที่แขกออกก่อน หรือห้องที่อยู่ก่อน เราจะทำช่วงแรกเสร็จกี่ห้อง แล้วเราจะทำอะไรบ้าง อะไรแบบเนี้ย มันเหมือนกับว่ามันก็อิสระนิดนึงนะคะ เราได้รับคำสั่งภายใต้การควบคุม แล้วหลังจากนั้นเราก็ทั้งวันนั้นน่ะนะคะ เราก็จัดการบริหารด้วยตัวของตัวเอง หลายๆคนนะคะ ด้วยความที่ทิฐิสูงแบบวันเนี่ย วันเรียกว่าตัวเองว่าเป็นคนทิฐิสูง พอวันมาทำงานเป็นแม่บ้านโรงแรมนะคะ มันก็เหมือนกับแค่เราเข้าใจงานค่ะ งานแม่บ้านโรงแรมคือทำให้ทันเวลาและสะอาด เข้าใจง่ายมาก วันนะคะ ภาษาไม่ต้องอะไรละ ภาษารู้แค่นิดๆหน่อยๆ เข้าใจคำสั่งที่หัวหน้าพูดนะคะ เข้าใจศัพท์พื้นฐานในงานโรงแรม เท่านั้นพอ นอกนั้นก็คือบริหารจัดการบริหารเวลาให้ได้และทำให้สะอาด แค่นั้นเองค่ะ มันก็เลยไม่ต้องยุ่งยาก ไม่มีใครตำหนิอะไรเราได้ ถ้าเราทำงานสะอาดแล้วก็โต๊ะเสร็จตามเวลาแค่นั้นนะคะ แล้ววันก็เลยคิดว่ามันเป็นงานอิสระค่ะ เป็นงานอิสระอย่างหนึ่งนะคะ วันก็เลยชอบเพื่อนๆวันหลายๆคนนะคะ เขาก็มีโอกาสค่ะ มีคนชาติอื่นที่วันพูดมาเมื่อกี้นะคะ ไปทำงานเป็นประชาสัมพันธ์ ไปขายของตามห้างต่างๆ ก็มีค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาก็ทำงานโรงแรมนะคะ ไม่ใช่ว่าคนไทยอย่างเดียวค่ะ ส่วนใครที่เขามีเวลา มีความมุ่งมั่น คือเขาก็จะไปทางการศึกษาค่ะ ไปเรียนต่อ คนไทยที่มาอยู่ที่สวีเดนหรือนอร์เวย์นะคะ มีสิทธิ์ที่จะทำงานในทุกตำแหน่งค่ะ อยู่ที่ว่าเราพร้อมจะเข้าสู่ระบบการศึกษาไหม แล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเรียน คืออย่างน้อยนะคะก็ 5 ปีนะคะ แล้วเราก็ปรับพื้นฐานแล้วก็เลือกสายอาชีพที่เราอยากจะไปทำในอนาคต ส่วนตัววันเองเลือกไม่เรียน ส่วนเพื่อนวันหลายๆคนนะคะ ก็บอกเหมือนกันค่ะ ฝรั่งชาติอื่นๆเขาก็บอกว่าเขาก็เลือกไม่เรียนเหมือนกัน เรียนแค่พอพูดได้เข้าใจนิดๆหน่อยๆ แล้วหลังจากนั้นนะคะ พอเราได้ทำงาน แล้วเรามีงานประจำทำ คนที่มีงานประจำทำคือคนที่เซ็นสัญญาการทำงานนะคะ หรือที่เราเรียกว่า fast job ก็คือทำงานประจำนั่นเองค่ะ เราเรียกว่าตำแหน่งงานเรามั่นคงแล้ว รายได้เราก็จะมั่นคง แล้วอยู่ที่นอร์เวย์ก็คือค่าแรงขั้นต่ำนะคะ ขึ้นทุกปีค่ะ วันละ 3 โครน วันละ 5 โครน ใช้เงินโครนต่อชั่วโมงนะคะ วันวันหนึ่งก็เรียกอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งก็ขึ้น100-200 โครนต่ออาทิตย์ประมาณนั้นเลยนะคะพี่ๆน้องๆ มันก็คุ้มค่าเหนื่อยค่ะ มันคุ้มค่าเหนื่อยหลายๆคนก็เลือกทำแบบนี้นะคะ จบปริญญาตรีมาจากโปแลนด์รัสเซีย เขาก็ยังมาทำงาน เป็นแม่บ้านโรงแรมเป็นเพื่อนวันอยู่เนี่ยแหละค่ะ ก็หลายๆคนก็จะเลือกทำแบบนี้ ทีนี้พี่ๆน้องๆคนไทยหลายๆคนบอกว่าอยากมาทำงานด้วยได้ไหม วันบอกเลยนะคะว่า ยาก <laughs> ยากมาก วีซ่าการทำงานที่นอร์เวย์สวีเดนมีไหม มีค่ะ แต่ทุกวันนี้นะคะ ทั้งสวีเดนและนอร์เวย์ถือว่าเป็นประเทศที่มีแรงงานไม่เพียงพอกับคนว่างงานนะคะ เพราะฉะนั้นแม้แต่งานแม่บ้านโรงแรมเอง คนสวีเดนและคนนอร์เวย์บางคนเขาก็ยังทำในตำแหน่งแม่บ้านโรงแรมเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่มีตัวเลือกงานให้เลือกมากนัก ประชากรมีมากกว่าจำนวนตำแหน่งการว่างงาน เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหางาน เราเป็นคนไทยอยู่ที่เมืองไทยอยากหางานเข้ามาทำที่สวีเดนและนอร์เวย์ยากมากค่ะ พี่ๆน้องๆสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ คนในประเทศเองก็ยังตกงาน เพราะฉะนั้น รัฐบาลเขานะคะก็ต้องดูแลคนของเขาก่อน ก่อนที่เขาจะไปรับคนจากประเทศไทยมาทำงาน มันยากมาก แล้วเราจะมาทำงานที่สวีเดนและนอร์เวย์ได้ยังไง ตอนนี้มาได้อย่างเดียวด้วยวีซ่าแต่งงานค่ะ พูดง่ายๆก็คือต้องเป็นเมียฝรั่งก่อนนะคะ แล้วค่อยหางานทำทีหลัง ถ้าเราเป็นภรรยาคนสวีเดนหรือคนนอร์เวย์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย หรือว่าได้วีซ่าติดตามสามีและภรรยามา คือไม่ต้องแต่งงานก็ได้นะคะ เขาเรียกว่า sambo ก็คืออยู่กันโดยไม่แต่งงานก็ได้วีซ่าแบบนี้นะคะ ก็เรียกว่าวีซ่าอยู่อาศัยเราถึงจะทำงานได้ ถ้าเรามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว มาเยี่ยมแฟนก็ทำงานไม่ได้นะคะสำหรับคนที่อยากมาทำงานที่สวีเดนและนอร์เวย์ ส่วนคำถามอื่นๆ วันก็จะพยายามทยอยตอบให้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปดูวิธีการทำลาบของวันตอนเที่ยง แล้วก็กินข้าวกับเพื่อนๆที่ทำงาน ซึ่งวันนี้นะคะ โรงแรมไม่เต็มค่ะ เราก็ทำงานกันแค่ 3 คน แล้วเดี๋ยววันจะไปทำลาบสูตรนี้ให้ทุกคนชมนะคะ ก็ติดตามรับชมด้วยจ้า
มาดูนะคะ วันปรุงลาบ ปรุงแบบง่ายๆค่ะสำหรับ 3 คนนะคะ อันนี้ก็เป็นผักสดที่เราซอยมา อันนี้เอาอะไรลงก่อนก็ได้นะคะ อันนี้เป็นหอมกับกระเทียมทอดค่ะ สูตรนี้ทำให้เพื่อนกินด้วยนะคะ ก็ไม่ค่อยจะ original เท่าไหร่ ไม่ค่อยจะเหมือนลาบสูตรคนไทยเท่าไหร่นะคะ มะนาวจ้า วันเอาแตงกวามากินเป็นผักสดค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลนิดนึง เพราะว่าวันไม่ลาบใส่ผงชูรสนะคะ ใส่เกลือตอนที่รวนหมูแล้วค่ะ อันนี้เป็นผักสด มะนาวน่าจะพอ เอามะนาวออก <laughs> นี่สาระแหน่กับผักชีละผักชีค่ะ พักเที่ยงเที่ยงครึ่งนะคะ พี่ๆน้องๆกินข้าวครึ่งชั่วโมงจ้า เดี๋ยวเรามาชิมอีกทีหนึ่งค่ะอ๋อข้าวคั่วข้าวคั่ว ข้าวคั่ววันจะมีติดที่โรงแรมเลยนะคะ อันนี้คือก่อนที่วันกลับไทยรอบที่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะใส่กระปุกมาเพิ่มอีกนะคะ แล้วก็พริกป่นนิดนึงค่ะ ส่วนตัววันเดี๋ยวเติมเอาทีหลังนะคะพริกป่น เติมกับข้าวทีหลังค่ะ นี่ลาบง่ายๆจ้ามานะคะ พี่ๆน้องๆ ใครอยู่ออสโลมาจ้า เริ่มหอมข้าวคั่วแล้วค่ะ เหมือนผักใบเขียวจะน้อยเนาะกะไม่ถูกเลย ลาบแบบให้ฝรั่งกินด้วยนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือมื้อเที่ยงของเราจ้า ทำง่ายๆค่ะ สำหรับ3คน
และวิถีชีวิต
น่ากินไหมคะพี่ๆน้องๆ เสร็จแล้วจ้า มื้อเที่ยงวันนี้ค่ะ
ต่างอาทรซึ่งกันและกัน
ลาบใส่เครื่องทอดนะคะ
มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้
สำหรับวันนี้วันก็ขอพักเที่ยงกินข้าวกับเพื่อนๆนะคะ
วิถี แห่งเส
วันนี้อากาศแย่มากๆเลยค่ะ
รีชน
ข้างนอกจะมีแบบคล้ายๆหมอกนะคะหนาจนเรามองอะไรไม่เห็นเลยค่ะ
ดังอาทิตย์อัสดง
แล้วก็
อบอุ่นลง
อุณหภูมิ สภาพอากาศจะแบบขมุกขมัว
โอบอุ้มด้วยจันทร
เป็นตาเหนื่อย เป็นตาหน่ายมากเลยจ้า ยังไงวันก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์
ยามที่ความมืด ล้อการเวลา
เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะพี่ๆน้องๆทุกท่านพบกันใหม่พรุ่งนี้
ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน
คลิปออกอากาศเที่ยงตรงตามเวลาในประเทศไทยสวัสดีค่ะ
ดังชีวิต ถือกำเนิดมา
บ๊ายบายจ้า
เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก